สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิด ของพี่จ๋านะคะของพ่อ วันนี้เราก็จะไปใส่บาตรพระในบ้านกันนะคะ ทำบุญวันเกิด <laughs> ไข่เนี่ย
วันนี้ทำไมถึงจะเรียกว่าใส่บาตร ใส่บาตรพระที่บ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใส่บาตรพระที่บ้านใส่แบบไหนคือวันนี้เป็นวันเกิดของผม วันนี้12 พฤษภาคม
พฤษภา
พ.ศ.
67
2567นะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่า ผมไม่จะใส่บาตรพระในบ้านใส่แบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ ตอนนี้เรากำลังออกไปนะครับ เราไปใส่ตอนนี้ผมอยู่เทพสถิต แต่ผมจะไปใส่บาตรพระ ที่บ้านลำพุนธิ นะครับ
ไปกันเลย
ค่ะ
ครับผม
ที่พ่อ วาวิ่งนู่นนั่น ว้าวเขาวิ่งบังบัง
เอวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไรครับ
วันเกิดพ่อ
พูดดังๆครับ
วันเกิดพ่อครับ
วันนี้พ่อจะพาไปไหน
ไปทำบุญครับ
โอเค ทำบุญที่บ้าน
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำบุญที่บ้าน มีอยู่พระมีอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
องค์หนึ่งไม่อยู่แล้ว เหลือพระอยู่องค์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
เจอกันเลย
โอเค
ลงเขากัน
แม่ยังไม่ได้ลงข่าวเลยนะ แม่จะมั่วเหรอ แม่จะมั่วเหรอ ฮะ ป้าเตรียม
ตอนนี้ถึงไหนแล้วน้องเจด
ถึงท่าแยกแล้วครับ
จะพาพ่อไปไหนวันนี้
ไปทำบุญครับ
โอ้ โหเขาไฟลงนี่ลงนี่มา สวยเลย เหมาะเลย แต่ยังไม่มีการเดินผ่าน ทำเรือมาอยู่จะขยายทางออกกว้าง
เอาดินถมเนาะ เอาดินมาถมให้กว้างๆ ตอนนี้เราก็ลงเขาท่าเยี่ยมแล้วนะครับ
มันยังไม่มีแรงตัด
แม่พนาทางงานไปบ้านพี่จอย เตรียมครับ
ทำบุญแล้ว
ไม่ทำคุณก่อนแม่เดินหนูจะรออยู่ตรงนี้ครับผมหนูจะรออยู่
รอทำไม
ไม่อยากรอ
มันจะชนอะไรมา
สวัสดีครับผม บัวหนูหายครับ
หายหรือยัง
หายแล้วครับ
โอ้เก่งมาก
แค่ชุก
พอยังกินข้าวยัง
อยากให้สิงโต
ทำกับข้าวมาให้พ่อ
ป้าขาว
อะไร
พี่สิงโตล่ะ
อืม
สวัสดีครับป้าขาว
ได้อยู่หลายนี่
ฝากระโปรง
ฮะ
กระจกเหรอ
พี่สิงโต
ไม่เห็น
อ๋อไปชนอะไรมา ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว
ยิงเขาเดี๋ยวแล้ว
เออ ยังไม่ได้ ถึงเลย
ผมเตรียมมาให้หมดแล้ว
เออ เออ
หุงข้าวต้มอึ่งต้มอะไร มากินข้าว
เออ ฝนตกแรง
มา
ไปไหนอะฮะ ไปหาพี่เหรอ ไปไหน
ย่าชอบกินไข่อึ่ง
ให้คน
ฮะ พี่ตาย
จะให้ย่า
พี่ตายเหรอ ไปไหนแล้วครับ พ่อเปล่า
ข้าวอยู่ในปิ่นโต
ผัดกระถิน ทอดปลา
ทอดมันปลากาย
ไก่
อึ่งทอด
นี่เราจะให้ แม่นะครับที่แม่ที่ล่วงลับไปแล้ววันนี้เป็นวันเกิดผม 12 พฤษภาคม ถึงเขาจะล่วงลับไปแล้วเขาไม่อยู่กับเราแล้วแต่เราก็ต้องวันนี้เป็นวันเกิดกับผมก็จะ ให้แม่ พ่อก็ยังอยู่นะครับ ผมก็จะเอาให้แม่วันนี้ ให้แม่ได้กินธูป ตัวนี้
ผ่านพนม
สาธุสาธุ เด้อแม่เคยกินข้าวขวดวันนี้เป็นวันเกิดของผม วันเกิดลูก แล้วก็ป้าบี ศรีวันแสงสุวรรณ มากินข้าวกับน้องเด้อเรามากินข้าวกับลูกเด้อ แม่เด้อวันนี้เป็นวันเกิดของผม แม่ทำมากินข้าวซะแล้วป้าบีด้วย นี่ต้มอึ่ง ทอดปลาเห็ดปลากาย มีพริกผัก มาเด้อ เป็นวันเกิดของลูกเด้อ นะครับ กินนะ แม่ครับพอดีมากินได้วันนี้ ดูแลลูกดูแลลูกเต้า บุญอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผม ผมได้มาหาแม่แม่ที่ล่วงลับไปแล้วแต่พ่อยังอยู่ จะให้แม่ก่อน ก็เลยเอากับข้าวมาให้แม่ ก็วันเกิดของผม 12 พฤษภา นะครับ เราทำบุญ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือทำให้พ่อให้แม่ เราไม่ต้องไปทำ กับที่อื่นที่อื่นก็ได้อยู่แต่ กับพระกับเจ้าเนี่ยได้อยู่แต่มันไม่ได้เยอะเท่ากับให้พ่อกับแม่ FC ของผม ใน YouTube และในเฟซเพื่อนเฟซ ก็ดูไว้นะครับเวลาวันเกิดเราไม่ต้องไปทำอะไรมากเราแค่หาข้าวให้พ่อให้แม่กิน คนที่ล่วงลับไปแล้ว เราก็หาข้าวให้ท่านกิน ให้รับรู้ว่าเป็นวันเกิดของเรา นี่นะครับ คือผม ต้องการทำ อยากให้ท่านได้กินถึงท่านจะล่วงลับไปแล้วขอให้ท่านได้กิน ท่านคงรับรู้ โอเค
นิมนต์ละ
มนเอ้ยซื้ออะไรมาฝากผมมาดูว่าขนมข้าวต้มมันอ่ะ
เหนียว
เอาเก่งเตียวไหม
โอ้ยแซ่บ มาพ่อมา
สวยงาม
นี่แหละ
โอ้ยยังไม่เรียกลุงเรียกมากินต้มอึ่งบ้างอ่ะ
ขาวก็กล้าพ่อที่เขาเรียกใต้
ลุงฤทธิ์อยู่ไหนปะคะ
หลังบ้าน
นู่นน่ะโคตรโม่นู่นน่ะ หม้อใครน่ะ
มาวันนี้เป็นวันเกิดผมเลยวันนี้ นี่แหละที่
เกิด เลี้ยงอะไรเรา
นี่ไงที่วันเกิดนี่ คือผมมาทำใส่บาตรคือใส่บาตรให้พ่อให้แม่
ตื่นขึ้นมาทำแต่เช้า
เนี่ยได้บุญที่สุด
นี่ไม่ต้องคิดอะไรหรอกแม่นะต้องกินเอามาทำมาจอง กินบนดีกันรวยรวยอ้วนขนาด
นายอ้วนมากินข้าว
เรียกกินข้าวกินเนี่ยเรียกทำงานเอาไว้แค่
วันเกิดไอ้จอมมากินข้าวกับหมูลูกหมูหลานก็รู้จักเบิ้งเรียกให้มาง่ายๆเบิ้งมี
อ๋อ มาพ่อ
นู่นน่ะ
แต่ไปเล่นหลาย
เดือเกิน
แต่ทีหลังไปจะไปด้วย
อามา เปลี่ยนหน่อยแน่
วันนี้แหละวันเกิดของผมเลยก็ ทำให้พ่อพี่น้องกิน นี่แหละพระในบ้านที่ลูกเคยพูด
ขอพรจากพ่อ
คำจาไม่ดีก็พ่อความคิดก็ดี
ไอ้ขอพรจากพ่อนั่น
ออกเสียงก็ดีขอให้พ่อยกโทษให้ขอให้พ่อเอาไปให้
พ่อ จะพูดดีกว่านี้ตั้ม
โหสีให้ลูก เออพ่อรับ
ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี
เดี๋ยวก็ติดแต่ค่ะ
โทษคนคิดทำให้ลูกทั้งนั้นลูกคือ พ่อไม่เคยถือปากลูก
ยกโทษให้ลูกหมดแล้วอะไรก็ให้ลูกไปดีๆขึ้นนี่สอนให้เกิด
ลูกไงก็ลูกของพ่อ เกิดนี้ก็
ให้ลูกดีขึ้นให้ลูกมีเงินมีทอง
ยกตีนให้พ่อเหยียบหัวให้ซะ
กิจการดีๆลูก ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
เอ้ยนี่ไม่เคยบอกเด้อนั่งนี่
คิดอะไรก็ขอให้ ลูก
จับตีนฉันได้ไปเหยียบหัว
ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
โอ้ย ไอ้นนท์โอ้ย
สา
โอ้โห
ธุ
ไอ้นนท์
ขอลงโทษ
หนูเหยียบหัวมัน
เรื่องอะไรก็มัน
ไอ้พ่อช่วยปู่เหยียบหัวให้สักที
จับนี่ จับตีนพ่อเหยียบหัวให้สักสามทีถ้าพ่อเหยียบตีนให้หัวให้มันเอาไปซะ
มา
พอเอามาหมดแล้ว แล้วก็อะไร
ไอเราไม่พูดดอกไปก้อยน่ะมันทำเองของมันเองมัน
พ่อมาตั้งที
วันนี้วันเกิดของผม
เอง
วันที่พ่อจะให้ผมแต่ผมไม่ให้พ่อให้ผมผมจะให้พ่อ
เออ
มันเป็นสิ่งที่ไม่เยอะ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจของผม ไม่รู้ว่าพ่อจะใส่ได้ไหม
อุ้ยได้แหวน
เออ
หน่อย อันนี้นิ้วก้อย ไม่เยอะหรอก พ่อกะแล้วแต่พ่อจะเอาไปทำอะไรนะ
แล้วแต่พ่อลูกคนไหนใส่ไม่ได้ลูกคนนั้นต้องไปเปลี่ยน ใส่ได้
ใส่นิ้วก้อยให้พ่ออ้าวใส่ได้พอดีให้มันเต็มด้านนี่
เออ
เด้อลูก
ลงทุนเลย
เออ ลูก
ลูกข้าพเจ้ามันจะพาให้ลูก
เจริญ
ครั้งแรก
นะ
กอดพ่อ
พูดอยู่นี่นะ
อยู่กับลูกก็เต้าไปเด้อพ่อเด้อ
เฮ้ย ว่ามีแต่วันเกิดเราไปหาพ่อหาแม่กูก็มีแต่วันลูกเลยเฮ้ย
ครับ เออ
เออ
แม่มันก็นั่งยิ้มอยู่วาสนาไว้นั่นแหละ
ขอให้ลูก มีแต่ความสุขความเจริญ
ลูกหลานทุกคนให้เลยลูกกูไม่เห็นจักบาทเลย
กิจการงานขอให้รุ่งให้รวยให้งอกงามดีๆ
แก้ตัวไป
เงินทองไหลมาเทมา
กูไม่เห็นก็เสียเงินทองมาอาบ
อานี่
สาธุ
ล้างล้างปีทำบุญก็ได้
อันนี้มันอยู่กับเมียด้วย
เฮ้ย
มันไม่
พอ
ก็ใช้
เคยทำ ต้องถือไปละ
อยู่กับลูกก็เต้าไป
ก็มันนับถือเป็นแม่เป็นนี่นี่
แม่ก็ไปแล้ว
มันต้องลูกกับ
ของลูกๆทุกคนจะบอกใน FC ใน YouTube เราไม่ต้องไปทำบุญที่อื่นเราทำบุญพระในบ้าน คนไหนมีพ่ออยู่คนไหนมีแม่อยู่ในวันเกิดเนี่ย เราทำบุญกับพ่อกับแม่พระพ่อพระแม่
หมดหมด หมดหมด
เราไม่ต้องไปทำบุญที่อื่นเนี่ยได้สูงสุดแล้ว
ใบอะไรต่ออะไรเอ๊ะ
บุญได้มากที่สุดแล้วผู้ที่ให้กำเนิดเรา
ไหวคอยจะบอกนะอย่าไปทำบุญด้วยพระเจ้านะเดี๋ยวนี้
บอก FC ดา บอกเพื่อนเฟซ
ทำบุญก็พ่อก็แม่ก็แก้วก็แก้วแต่ไปเลย
บอกพี่ๆน้องๆและบอกเพื่อนๆทุกคน
เอาเลยแต่พระเจ้า
นี่แหละคือที่ผมถ่ายมาคือ ถ่ายมาตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยคือว่าไปทำบุญ ไปทำบุญ ในวันเกิดนี่แหละคือทำบุญกับพ่อกับแม่ ผมก็ได้ทำอย่างที่ผมตั้งใจไว้แล้ว
เออ
ขอพรจากท่าน
ตังมานี่เร็วมาตังมา
ทุกพอจากบ้านไอ้ลิศเลย
นั่นแหละ ขอให้ท่านมีความสุขอยู่ตราบที่ว่าท่านยังอยู่มีชีวิตอยู่
แต่สิ่งนี้ ทุกไป
บอกเพื่อนๆเฟซทุกคนใน
อ่า
YouTube ทุกคน
นี่ มาเร็วๆมา
นั่นแหละขอให้คิดได้ขอให้คิดทำ
มา
กับพ่อกับแม่ โอเคครับ
นี่
เดี๋ยวมันจะได้เอา
อยู่กับลูกกับเต้าไป